นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบร้านคาราโอเกะเพื่อจัดระเบียบสังคมและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายตรวจสอบร้านคาราโอเกะเป็นอาคารชั้นเดียวมีห้องคาราโอเกะ VIP และมีโต๊ะนั่ง 6 โต๊ะขณะตรวจสอบพบลูกค้ากำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานและพบหญิงสาวให้บริการ 3 คนโดย 2 คนมีอายุเพียง 15 และ 17 ปีเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ดูแลร้านไว้สอบสวนดำเนินคดีและตรวจสอบเอกสารพบว่ามีเพียงใบอนุญาตจำหน่ายสุราและวิดีทัศน์แต่ไม่มีใบอนุญาตสถานบริการ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสมและจ้างแรงงานเด็กพร้อมประสานสหวิชาชีพคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายหากพบเข้าข่ายค้ามนุษย์จะมีการตั้งข้อหาเพิ่มเติมซึ่งมีโทษร้ายแรงตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พ.ศ. 2551 ค่ะ